ทอล์คกะจิ๊บคลิปนี้นะคะ เราจะคุยกันถึงเรื่องรอยสักค่ะ แต่ก่อนที่จะไปคุยกันนะ จิ๊บจั่วหัวชวนคุยกันก่อนเลยว่า คิดยังไงเวลาที่เราเห็นคนที่มีรอยสัก เป็นงานศิลปะหรือว่าเป็นแฟชั่นที่ cool ๆไหม บางคนบอกก็โอเคนะ สักเล็กๆ น่ารักน่ารักดูมินิมอลดี หรือบางคนบอกก็เข้าใจว่ากับบางคนเนี่ยรอยสักก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นความเชื่อเป็นความศรัทธาอะไรก็ว่าไปไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ คือชอบไม่ชอบเนี่ยมันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลซะมากกว่านะ แล้วมันก็ขึ้นกับสังคมที่เราอยู่ด้วย ขึ้นอยู่กับยุคสมัยด้วย คนยุคนึงก็มองแบบนึง คนไทยเราอาจจะมีความเห็นที่หลากหลาย แล้วก็ค่อนข้างเปิดกว้างมากหน่อยนะคะ แต่ถึงจะเปิดกว้างยังไงนะ บางองค์กรบางหน่วยงานเขาก็ยังไม่รับคนที่มีรอยสักเนี่ยเข้าทำงานอยู่ดี แต่กับสังคมญี่ปุ่นแล้วนะคะ รอยสักเนี่ยถูกตีความหมายดุกว่าเราหลายเท่า ถูกมองว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัว เป็นเหมือนตราบาป เป็นเครื่องหมายแห่งความน่าละอาย เพราะว่ามันมักจะไปเกี่ยวข้องกับแก๊งยากูซ่า แล้วก็พวกอาชญากร แต่ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปในอดีตนะคะ รอยสักมันอาจจะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาให้ดูน่ากลัวหรือว่าอันตราย หรือเป็นสัญลักษณ์ของอาชญากรขนาดนั้นไหม แต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยลายสักมันก็มีความหมายของมันเฉพาะ คลิปนี้ค่ะ จิ๊บจะพาย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์รอยสักของญี่ปุ่นกันค่ะ ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติค่ะ มีหลักฐานปรากฏเอาไว้นะคะว่าการสักเนี่ยมีมาตั้งแต่ยุคหินเก่าตอนปลายแล้วค่ะที่รู้ก็เพราะว่าเขาไปค้นพบหลักฐานทางโบราณคดี ทั้งเครื่องมือในการสัก แล้วก็ยังไปเจองานปั้นดินรูปมนุษย์ที่มีรอยสักของวัฒนธรรมคูคูเตนีตรีพิญญา ในช่วงยุคก่อนประวัติศาสตร์ประมาณ ห้าพัน ถึง สองพันเจ็ดร้อย ปีก่อนคริสตกาล เทียบถิ่นฐานตอนนี้นะคะก็คือแถบยูเครน หรือว่าโรมาเนียค่ะส่วนหลักฐานผิวหนังมนุษย์ที่มีรอยสักที่เก่าแก่ที่สุด ถูกค้นพบบนร่างกายของมนุษย์น้ำแข็งเอิร์ธซี ร่างกายนี้นะคะมีรอยสัก หกสิบเอ็ด รอยฝังอยู่ในน้ำแข็งในเทือกเขาแอล แล้วก็มีอายุย้อนไปถึง สามพันสองร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาลค่ะ โอเคล่ะ ในบางสังคมในอดีตเนอะ รอยสักเนี่ยมันอาจจะเป็นทั้งเครื่องบ่งบอกให้รู้ว่านี่เผ่าพันธุ์ไหน บางสังคมก็เป็นเครื่องแบ่งสถานะชนชั้น ตั้งแต่อาชญากร โสเภณี ไปจนถึงนักรบ รวมถึงชนชั้นสูงด้วย หรือบางสังคมก็จะใช้รอยสักนี่แหละ เป็นการลงโทษค่ะ ทำให้อับอายไปทั่วบ้านทั่วเมือง ที่เราเรียกกันว่าถูกตีตรานั่นแหละ ยุค พันห้าร้อย กลางๆ อังกฤษเขาเคยใช้วิธีการลงโทษแบบนี้จริงจังนะคะภายใต้กฎหมายพระราชบัญญัติคนจรจัดถ้าทาสคนไหนหนีนายหรือใครไปทะเลาะกันในวัดใครดูหมิ่นศาสนาก็จะโดนตีตราเป็นรอยสักเอาไว้ที่แก้มหรือว่าที่หน้าผากเพื่อประจานทำให้อับอายค่ะ หรือในอเมริกาเองก็เคยใช้วิธีการแบบนี้ในช่วงยุค พันแปดร้อย ต้นๆนะคะเป็นช่วงยุคสงครามกลางเมืองใครก็ตามที่หนีทหารก็จะโดนประทับตราเหมือนกันค่ะ หรือบางกรณีรอยสักเนี่ยมันก็กลายเป็นเครื่องหมายลดทอนความเป็นมนุษย์นะอย่างกรณีนาซีเยอรมันที่เขาสักหมายเลขตีตราลงบนร่างกายของชาวยิวไง แต่พอมาถึงยุคนี้ค่ะโดยเฉพาะกับความเชื่อในดินแดนแถบๆโซนบ้านเราเนาะรอยสักเนี่ยมันมีความหมายไปทางด้านเครื่องรางด้านความเชื่อไปทางไสยศาสตร์อุ้ยคงกระพันกันภัยฟันไม่เข้างี้ไปไกลกันทั่วโลกเลยค่ะจอมขมังเวทไปทางนั้นเลยหรือก็อาจจะถูกมองว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวบางคนเขาก็เลือกที่จะสักลายที่มีคุณค่ากับความหมายของชีวิตเขา และหลายครั้งนะคะมันก็กลายเป็นเครื่องหมายที่แสดงออกว่าฉันคือขบถหรือเป็นคนที่ต่อต้านสังคม ทีนี้เราจะกลับมาที่ญี่ปุ่นกันหน่อยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นการสักในญี่ปุ่นเนี่ยมีมาตั้งแต่ยุคโจมงหรือว่ายุคหินเก่าประมาณ หนึ่งหมื่น ปีก่อนคริสตกาลแล้วนะคะช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาสิ้นสุดยุคน้ำแข็งค่ะแผ่นดินมันแยกตัวออกจากกันก็เกิดหมู่เกาะญี่ปุ่นขึ้นมาผู้คนยังจำเป็นต้องพึ่งพาธรรมชาติในการดำรงชีวิตหาของป่าล่าสัตว์กันไปทีนี้มันก็มีนักวิชาการบางกลุ่มที่บอกนะคะว่าเขาเนี่ยไปเจอลวดลายเชือกที่เป็นเอกลักษณ์แห่งยุคโจมงเออแล้วลวดลายที่เจอเนี่ยนะลวดลายเชือกที่ว่านี้เนี่ยไปเจอบนใบหน้าแล้วก็ร่างกายของคนในยุคนั้นด้วยนะเนี่ยรู้ไหมมันต้องเป็นรอยสักแน่ๆเลยใช่ไหมไม่รู้ค่ะแต่ทฤษฎีนี้มันก็ยังคงมีคนไม่เชื่อแล้วก็ถกเถียงกันอยู่นะคะบวกกับการอ้างอิงถึงหลักฐานที่เขาเอามาเถียงกันแบบจริงๆจังๆเลยนะจากบันทึกของโคจิกิค่ะถือว่าบันทึกเรื่องราวโบราณที่บอกเลยว่าประเพณีการสักเนี่ยไม่มีอยู่จริงในแผ่นดินใหญ่ของญี่ปุ่นโบราณคนที่สักถือเป็นคนนอก แถมยังมีบันทึกเพิ่มเติมในนิฮอนโชกิหรือว่าพงศาวดารญี่ปุ่นนะคะว่าประเพณีการสักเนี่ยมันมีเฉพาะในชนเผ่าซึจิกุโมะเท่านั้นซึจิกุโมะเนี่ยนะคะเป็นคำดูถูกในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเลยนะเขาใช้เรียกกลุ่มคนนอกรีตในพื้นที่ค่ะกลุ่มนี้อาศัยอยู่ในถ้ำมีรูปร่างเตี้ยแต่ว่าแขนขายาวเขาบอกมีนิสัยเหมือนหมาป่าและใช้ชีวิตป่าเถื่อนด้วย โดยสรุปแล้วนะคะถ้าฟังแบบนี้เนี่ยในยุคแรกความเชื่อเรื่องการสักมันน่าจะถูกผูกโยงกับธรรมชาติแล้วก็ไล่ต่อมาจนถึงยุคยาโยอิที่ยังคงเชื่อกันว่าการสักเป็นสัญลักษณ์ของการป้องกันภยันตรายจากธรรมชาติอยู่แต่ว่าในยุคนี้ค่ะมันก็มีเรื่องของจิตวิญญาณรวมถึงการบอกว่าคนคนนี้อยู่ในกลุ่มชาติพันธุ์ไหนมีสถานะทางสังคมแบบใดแถมยังเป็นสัญลักษณ์ของพิธีกรรมเปลี่ยนสภาวะอีกด้วย คือเขาไปพบค่ะว่าชาวริวกิวยุคโบราณเนี่ยมีวัฒนธรรมการสักบนหลังมือนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหญิงเป็นเจ้าชายเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นนักรบลวดลายที่สักบนหลังมือเนี่ยมีเยอะมากเลยทั้งวงกลมทั้งกากบาททั้งดอกจันรวมถึงลวดลายธรรมชาติอย่างพระอาทิตย์ดอกไม้หรือพระจันทร์ด้วยเด็กผู้หญิงจะเริ่มสักที่นิ้วกลางเมื่ออายุประมาณสักเจ็ดปีนะคะแล้วก็จะสักเพิ่มที่บริเวณหลังมือข้อมือแขนรวมถึงเอวตอนที่อายุครบ สิบห้าถึงสิบหก ปีการสักเพิ่มเนี่ยเพื่อที่จะบอกว่าเด็กคนนี้ค่ะได้เปลี่ยนสถานะจากเด็กไปเป็นหญิงสาวผู้บริสุทธิ์แล้วหลังจากนั้นพอแต่งงานก็จะสักอีกครั้งในฐานะการเปลี่ยนจากหญิงสาวบริสุทธิ์เป็นภรรยา พอถึงช่วงก่อนแล้วก็หลังคลอดลูกนะคะก็จะสักอีกค่ะเพื่อบ่งบอกว่านี่เป็นการเปลี่ยนแปลงสถานภาพจากภรรยาไปเป็นมารดาคือเป็นแม่คนแล้วนะ นอกจากริวกิวแล้วนะคะเราจะเห็นรูปแบบคล้ายๆกันแบบนี้ค่ะได้จากหญิงชาวไอนุซึ่งเป็นชนพื้นเมืองดั้งเดิมที่อยู่แถบฮอกไกโดหญิงชาวไอนุจะเริ่มสักปากตั้งแต่อายุสิบสองปีค่ะพอสักบริเวณรอบๆริมฝีปากแล้วเนี่ยก็จะเป็นการบอกว่าผู้หญิงคนนี้พร้อมที่จะเข้าสู่วัยครองเรือนแล้ว กลับมาที่ชาวริวกิวค่ะนอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ของพิธีเปลี่ยนสภาวะแล้วนะคะในชาวริวกิวเนี่ยเขายังนิยมสักเพื่อการมีชีวิตในภพหน้าอีกด้วยค่ะก็คือชาวริวกิวเนี่ยเขาเชื่อกันนะคะว่าบรรพบุรุษจะต้องกลับมาพบเจอลูกหลานในภพหน้าแล้วรอยสักก็เป็นหลักฐานเพียงอย่างเดียวเท่านั้นค่ะที่จะทำให้บรรพบุรุษเนี่ยมาพบกับลูกหลานของตัวเองได้ ผ่านช่วงเวลามาถึงยุคนาราแล้วก็ยุคเฮอันยุคนี้ค่ะจะเป็นยุคที่มีการติดต่อค้าขายแล้วก็รับวัฒนธรรมพุทธศาสนาจากประเทศจีนตอนนั้นวัฒนธรรมจีนเนี่ยเข้ามาในญี่ปุ่นหลายอย่างเลยนะคะรวมถึงเรื่องแนวคิดการปกครองแล้วก็กฎหมายด้วยกฎหมายที่ใช้ในยุคนี้ก็คือกฎหมายริซิเรียวค่ะดัดแปลงมาจากกฎหมายของราชวงศ์ถังแต่ว่าก่อนที่เขาจะบังคับใช้กฎหมายรีซิเรียวกันเนี่ยนะญี่ปุ่นเขาได้บังคับใช้กฎหมายตามแบบฉบับของราชวงศ์ซุยค่ะซึ่งมันก็มีบทบัญญัติเอาไว้ลงโทษห้าสถานด้วยกันและหนึ่งในนั้นค่ะก็คือการกำหนดให้สักหรือว่าตีตราที่บริเวณหน้าผากหรือว่ารอบแขนเป็นเส้นตรงสองเส้นอันนี้ถือเป็นการลงโทษ พอมาถึงยุคมุโรมาจิตอนปลายบ้านเมืองญี่ปุ่นตอนนั้นมีปัญหาเยอะมากทั้งการแย่งชิงอำนาจของบรรดาขุนนางเศรษฐกิจก็ตกต่ำผู้ครองแคว้นต่างก็กระด้างกระเดืองแยกตัวเป็นอิสระกันไม่ยอมอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของรัฐบาลกลางที่สุดแล้วค่ะก็เกิดการนองเลือดก็คือสงครามโอนินที่เกิดขึ้นในปีคศหนึ่งสี่หกเจ็ด หลังจากสงครามโอนินจบนะคะญี่ปุ่นก็ก้าวสู่ยุคแห่งศึกสงครามที่เรียกกันว่ายุคเซนโกกุยาวนานเป็นอีกร้อยปีเลยค่ะ ในยุคเซนโกกุนี้นะคะรอยสักมันก็ถูกเปลี่ยนความหมายให้ไปเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณแล้วก็การสร้างสายสัมพันธ์ของหมู่นักรบซามูไรแล้วมันก็มีเหตุผลในเชิงความเชื่อที่เข้าใจได้ก็คือรบกันบ่อยรบกันทีชีวิตเสี่ยงตายสักขนาดนั้นมันก็คงต้องมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจป้องกันภยันตรายจากข้าศึกในสนามรบกันหน่อย แล้วญี่ปุ่นเนี่ยเขามีจิตวิญญาณความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาชินโตแล้วก็เทพเจ้าต่างๆอยู่แล้วด้วยใช่ไหมยุคนี้มันก็เลยเกิดความเชื่อที่ว่ารอยสักเนี่ยคือการอัญเชิญวิญญาณเทพเจ้าเข้ามาสิงสถิตในร่างกายของมนุษย์ค่ะใครก็ตามที่มีรอยสักบุคคลนั้นจะได้รับพลังวิเศษของเทพเจ้าแล้วใครก็ตามนะที่ไปทำร้ายคนที่มีรอยสักระวังตัวเอาไว้ให้ดีเถอะเดี๋ยวจะเกิดอาเพศแน่นอน ในยุคเซนโกกุเนี่ยนะคะรอยสักที่ได้รับความนิยมก็คือรอยสักลวดลายเทพเจ้าค่ะทั้งฟูโดเมียโอเทพเจ้าที่คอยปกป้องผู้คนจากปีศาจเป็นผู้ปราบมารที่มีแต่ความเมตตามีทั้งเจ้าแม่กวนอิมมีทั้งเทพอาสุราเทพนักรบปีศาจของญี่ปุ่นที่น่าสะพรึงกลัวรวมถึงลายเสือนะคะที่เป็นตัวแทนของความแข็งแรงความกล้าหาญและอายุที่ยืนยาวและมังกรค่ะที่คนญี่ปุ่นเชื่อกันว่ามังกรเป็นตัวแทนของสติปัญญาความแข็งแกร่งแล้วก็ยังเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่อาศัยอยู่บนฟ้าคอยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้กับมนุษย์บนโลกใบนี้อีกด้วย เชื่อกันว่ารอยสักขนาดใหญ่นะคะซึ่งเป็นลักษณะเด่นของรอยสักยุคนี้น่าจะเป็นต้นกำเนิดของรอยสักเต็มตัวตามแบบฉบับของญี่ปุ่นที่เรียกกันว่า irezumi ค่ะซึ่งก็ได้รับความนิยมจนถึงทุกวันนี้ค่ะ นอกจากนี้ยังพบด้วยนะคะว่าในยุคเซนโกกุการสักยังมีเอาไว้เพื่อแสดงสายสัมพันธ์ใกล้ชิดในหมู่นักรบค่ะคือในช่วงยุคเซนโกกุเนี่ยมันมีแคว้นอยู่แคว้นหนึ่งแคว้นนี้ได้ยินชื่อกันบ่อยๆดังค่ะยิ่งใหญ่มากก็คือแคว้นซัตสึมะเป็นแคว้นที่อยู่ทางใต้ตรงเกาะคิวชูของญี่ปุ่นมีพื้นที่ครอบคลุมจังหวัดคาโกชิมะแล้วก็บางส่วนของจังหวัดมิยาสกิ แคว้นนี้นะนอกจากจะมีกองกำลังที่เข้มแข็งแล้วยังมีเรื่องของความรักในหมู่นักรบด้วยค่ะโดยที่มีรอยสักเนี่ยเป็นเครื่องหมายแสดงสายสัมพันธ์มันมีข้อมูลนะคะว่าภายในแคว้นเขาเนี่ยเขาจะแบ่งผู้ชายออกเป็นสี่ช่วงอายุเรียกว่าโกจูค่ะโกจูก็คือเป็นระบบที่สร้างขึ้นเพื่อให้นักรบรุ่นพี่เนี่ยทำหน้าที่ถ่ายทอดความรู้เรื่องศิลปะการป้องกันตัวทั้งยุทธวิธีการรบทั้งคุณธรรมต่างๆให้กับรุ่นน้องที่เป็นนักรบแม้ว่าจะไม่ใช่สายเลือดเดียวกันก็ตาม ด้วยความสนิทชิดเชื้อและความไว้วางใจซึ่งกันและกันระบบนี้ค่ะมันก็เลยนำไปสู่ความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ก็คือความสัมพันธ์แบบคู่รักในหมู่นักรบ และหลักฐานชิ้นสำคัญนะคะที่บันทึกการสักในหมู่นักรบก็คือบันทึกประวัติศาสตร์อินโทคุไทเฮคิค่ะ นี่เป็นบันทึกประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าเรื่องราวของทหารในช่วงสงครามกลางเมืองซึ่งเกิดขึ้นในภูมิภาคชุโกกุของประเทศญี่ปุ่นนะคะบันทึกนี้บอกเอาไว้เลยค่ะว่าเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน ปี หนึ่งห้าแปดเจ็ด โทโยโทมิฮิเดโยชิซึ่งตอนนั้นเนี่ยนั่งแท่นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนจักรพรรดิแล้วนะเขาได้ยกทัพเข้ารุกรานที่คิวชูเพื่อปราบปรามการขยายอำนาจของตระกูลชิมาสึค่ะซึ่งในช่วงสงครามนั้นทหารฝ่ายชิมาสึเนี่ยก็จะพานักรบรุ่นน้องเนี่ยติดตามไปด้วย ทีนี้ในบันทึกเนี่ยยังพูดถึงเรื่องของการผ่อนคลายอารมณ์ด้วยการที่นักรบชายจะไปมีเพศสัมพันธ์กันในคืนก่อนออกรบนักรบรุ่นพี่กับนักรบรุ่นน้องเนี่ยจะแลกเปลี่ยนกันสักชื่ออายุแล้วก็วันเดือนปีให้แก่กันและกันพอทำสงครามจบทหารฝ่ายชิมาสึเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตห้าร้อยกว่านายเขาก็เลยไปเจอหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่านักรบทุกคนเนี่ยล้วนมีรอยสักชื่อที่นิ้วหรือว่าหลังมือนักประวัติศาสตร์ก็เลยวิเคราะห์กันว่านี่อาจจะเป็นวิธีการแสดงความรักในสนามรบที่มีต่ออีกฝ่ายก็ได้ เวลาผ่านไปค่ะพอเข้ายุคเอโดะหลังปี หนึ่งพันหกร้อยสาม ตระกูลโทกุกาวะเนี่ยขึ้นครองอำนาจเป็นใหญ่ในแผ่นดินบ้านเมืองมันก็สงบขึ้นเพราะว่าไม่มีการสู้รบกันการค้าขายธุรกิจบันเทิงมันก็คึกคักขึ้นในปีคศหนึ่งหกสามห้ารัฐบาลเนี่ยได้เริ่มระบบการปกครองโดยให้ผู้ครองแคว้นเนี่ยเข้ามารับราชการในเมืองหลวงปีเว้นปีเรียกว่าระบบซังคิงโคไตค่ะพอเห็นภาพไหมคะพอเจ้าแคว้นเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้มาเดี่ยวๆไงแต่มีผู้ติดตามมาอีกเป็นพรวนเลยมีแต่คนแห่เข้ามาอยู่ในเมืองหลวงกันเยอะไปหมดอีกด้านหนึ่งรัฐบาลเองก็ได้ออกกฎหมายอนุญาตให้เปิดสถานเริงรมย์ได้อีกบรรยากาศของสถานเริงรมย์ของความคึกคักเนี่ยมันก็เลยคึกเข้าไปกันใหญ่รอยสักก็เลยกลายเป็นกลยุทธ์หนึ่งค่ะที่ทำให้หญิงขายบริการเนี่ยใช้ในการเรียกลูกค้าทางหนึ่งด้วยพอหญิงขายบริการใกล้ชิดสนิทสนมหลงรักกับลูกค้าคนไหนก็ตามก็จะไปสักชื่อลูกค้าคนนั้นลงบนแขนหรือว่าบริเวณปลายนิ้วโป้งรวมถึงข้อแขนหรือว่าหัวไหล่ของหญิงบริการคนนั้นเพื่อแสดงความรักแล้วก็คำมั่นสัญญาว่าฉันจะไม่ปันใจให้ชายอื่นนะการสักเพื่อแสดงคำมั่นสัญญาต่อคนรักเขาเรียกกันนะคะว่าอิเรโบคุโระค่ะ แต่ในยุคเอโดะเนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องของรอยสักที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความโรแมนติกนะคะเพราะว่าอีกแง่หนึ่งในยุคเดียวกันนี่แหละรอยสักก็ถูกใช้เพื่อเป็นการทำเครื่องหมายอาชญากรด้วยในปีคศหนึ่งเจ็ดสองศูนย์ค่ะรัฐบาลญี่ปุ่นตัดสินใจลดโทษให้กับความผิดทางอาญาคนทำผิดจะไม่ถูกลงโทษด้วยการตัดหูหรือตัดจมูกอีกต่อไปละแต่จะถูกประจานด้วยรอยสักบนผิวหนังแทนค่ะใครก็ตามที่ก่ออาชญากรรมร้ายแรงก็จะเจอโทษต่างกันอย่างใครเป็นฆาตกรอาจจะถูกสักที่หัวแต่ถ้าหากลักทรัพย์ก็อาจจะถูกสักที่แขนผิดครั้งแรกอาจจะถูกสักแค่ขีดเดียวแต่พอทำผิดซ้ำก็จะถูกสักเพิ่มทีละขีดค่ะยังอีกถ้ายังริอ่านทำผิดต่อจนครบสามครั้งก็จะถูกประหารชีวิต ซึ่งแต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาคเนี่ยเขาก็จะมีสัญลักษณ์การสักเพื่อลงโทษของตัวเองที่ไม่เหมือนกันนะอย่างที่ชิคุเซนซึ่งปัจจุบันคือฟุกุโอกะนะคะจะสักเส้นทุกครั้งที่ก่ออาชญากรรมหรืออย่างที่อาวะซึ่งปัจจุบันเนี่ยคือจังหวัดโทคุชิมะเขาจะสักเส้นบนหน้าผากแล้วก็แขนที่ทาคาโนะยามะค่ะซึ่งปัจจุบันคือจังหวัดวากายามะจะสักเป็นจุดส่วนที่ฮิเซนนะคะซึ่งปัจจุบันคือจังหวัดซากะแล้วก็นางาซากิเขาจะสักรูปไม้กางเขนซึ่งมีความหมายว่าแย่ค่ะ ที่น่าสนใจมากเนี่ยก็คือที่ฮิโรชิมาค่ะ อันนี้เนี่ยนะทุกครั้งที่มีคนก่ออาชญากรรม พวกเขาจะสักเส้นเส้นหนึ่งที่หน้าผากทำครั้งที่สองก็จะสักอีกเส้นหนึ่งข้ามเส้นแรก วาดโค้งเล็กน้อยไปทางซ้าย พอทำผิดครั้งที่สามจะสักอีกเส้นหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่จุดเล็กๆลงไป ประกอบร่างคำตรงนี้เนี่ยกลายเป็นคำว่าสุนัขหรือว่าอินุนะคะ ในคันจิภาษาญี่ปุ่นก็คือหมา คิดดูถูกสักว่าหมาที่หน้าผากเนี่ยอายไหมล่ะ จะว่าไปแล้วเนี่ยเรื่องของการสักเป็นเรื่องที่คนรับไม่ได้ แล้วก็มองว่าการสักคืออาชญากรอย่างเดียวหรือเปล่า มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีนวนิยายจีนเรื่องหนึ่งเข้ามาค่ะ ชื่อว่าซุยโคเดน แปลเป็นไทยก็คือชื่อซ้องกังวีรบุรุษแห่งเขาเหลียงซานเรื่องนี้เนี่ยเข้ามาในญี่ปุ่น เนื้อเรื่องของนิยายเรื่องนี้เนี่ยมันคือการโจมตีการกดขี่ของชนชั้นศักดินา พูดถึงการต่อต้านอำนาจรัฐ และในนิยายเรื่องนี้นะ มันยิ่งมีตัวละครตัวเอกที่เป็นตัวเดินเรื่อง แล้วตัวเอกมีรอยสักอยู่ด้วย สักแบบเต็มตัวเลย คนเห็นก็ว้าวกันใหญ่ เฮ้ยเท่วุ้ย คือในมุมคนอ่านมันกระแทกใจไง เพราะว่านวนิยายเรื่องซ้องกังเนี่ยนะ ตัวเอกเป็นผู้ชายที่มีรอยสักเนี่ยนะเขาเป็นชนชั้นล่าง แล้วลุกขึ้นมาท้าทายอำนาจของรัฐบาล อย่างที่บอกแหละ คนอ่านอ่านสนุกโดนใจ แต่กับรัฐบาลแล้วนี่คืออันตรายมากๆเลย ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลในยุคเอโดะเนี่ย เพราะนี่คือแนวคิดที่ขัดแย้งกับระบบการปกครองแบบเผด็จการในยุคเอโดะอย่างรุนแรง รัฐบาลเลยบอกว่าเราจะยกให้ตัวเอกของเรื่องที่มีรอยสักเป็นไอดอลของประชาชนญี่ปุ่นไม่ได้นะ เดี๋ยวเขาจะลุกฮือเลียนแบบขึ้นมาจะทำยังไง ดังนั้นค่ะ ชนชั้นปกครองในสมัยนั้นก็เลยพยายามที่จะผลักดันให้การสักกลายเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย รัฐบาลเอโดะถึงขั้นที่ว่าประกาศใช้กฎหมายห้ามสักออกมาเลยนะ ตอนที่ประกาศเนี่ยช่วงประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อย ต้นๆจนถึงปี หนึ่งพันแปดร้อย กลางๆ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ รอยสักมันถูกแพร่ความนิยมจากหมู่นักรบไปสู่ประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้ใช้แรงงาน ชนชั้นล่าง พ่อค้าช่างก่อสร้าง แถมผู้ชายในยุคนั้นนะหลงไหลในรอยสักมาก แล้วก็มักเปิดเผยรอยสักของตัวเองในที่สาธารณะอีกด้วย ว่ากันว่ายุคเอโดะเนี่ยเป็นยุคที่รอยสักได้รับความนิยมสูงสุดเลยนะคะ ลวดลายตลอดจนเทคนิคการสักเนี่ยได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จริงๆแล้วยุคเอโดะเนี่ยมันมีเรื่องราวของรอยสักที่น่าสนใจอีกเยอะมาก รวมถึงจุดเริ่มต้นของความเชื่อมโยง ระหว่างรอยสักกับแก๊งยากูซ่า มันก็เกิดขึ้นในยุคนี้ด้วย เดี๋ยวจิ๊บขอทำเป็นตอนแยกเป็น อี พี หน้าแล้วกันนะคะ เป็นเรื่องของแก๊งยากูซ่ากับรอยสักโดยเฉพาะเลย ค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะพอสมควรค่ะ เราจะได้ฟังกันแบบละเอียดลึกๆเลยเนาะ ทีนี้พอเวลาผ่านไปจนถึงยุคเมจิ ตอนนั้นฝรั่งเข้ามาละ ญี่ปุ่นเปิดประเทศแล้ว ญี่ปุ่นก็มีความพยายามนะคะที่จะทำให้ประเทศเนี่ยทันสมัยขึ้น ยิ่งในยุคนั้นเนี่ยประเทศอื่นๆในทวีปเอเชียกำลังตกเป็นเหยื่อของการล่าอาณานิคมตะวันตกด้วย รัฐบาลญี่ปุ่นก็เลยคิดแล้วว่าเราคงต้องจริงจังกับกฎหมายสั่งห้ามการสักมากขึ้นแล้วล่ะ กลัวไงว่าเดี๋ยวฝรั่งเนี่ยเขาจะมองว่าเราป่าเถื่อนล้าหลัง ถ้าเขามองเราแบบนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาอาจจะมารุกรานเราก็ได้ ทีนี้กฎหมายการสั่งห้ามสักก็เลยถูกเอามาใช้แบบเข้มๆเลยนะ จริงๆไอ้กฎหมายที่ว่านี้เนี่ยมันมีข้อห้ามหลายอย่างเลยนะคะ แต่เอาเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับการสักก่อน โทษหนักอยู่นะ คุมเข้มขั้นสุดเลย โดยเฉพาะตอนเหนือสุดของประเทศอย่างที่ฮอกไกโด แล้วก็ใต้สุดของประเทศอย่างที่โอกินาวา สองจุดนี้เขามองว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการถูกรุกราน ถ้าใครที่ฝ่าฝืนเนี่ยจะถูกทั้งโทษปรับนะคะ รวมถึงโทษโบย สิบถึงยี่สิบ ครั้ง ส่วนช่างสักเองเนี่ยจะถูกควบคุมตัวประมาณ สามสิบ วัน ยุคนั้นเนี่ยภาพสเก็ตรอยสักเยอะมากถูกเอาไปเผาทำลายค่ะ ซึ่งก็แน่นอนนะคะว่ากฎหมายที่ว่านี้เนี่ยมันกระทบโดยตรงเลยกับวัฒนธรรมการสักบนมือทั้งของชาวริวกิวที่อยู่ทางใต้สุด รวมถึงการสักปากของชาวไอนุที่อยู่เหนือสุดบนเกาะฮอกไกโด ซึ่งสุดท้ายมันก็ค่อยๆหายไป มีข้อมูลจากสถาบัน Japan Tattoo Institute นะคะว่าคนก็เริ่มยอมรับการมีรอยสักได้มากขึ้น แต่แม้จะเปิดกว้างยังไง ตอนนี้คนที่มีรอยสักก็ยังลงไปแช่ออนเซ็นแบบอ่างรวมไม่ได้อยู่ดี ก็คือไอ้เรื่องนี้เนี่ยคนที่ญี่ปุ่นเขาก็เคยเถียงกันมานักต่อนักละ โดยเฉพาะในช่วงก่อนหน้าที่ญี่ปุ่นจะเป็นเจ้าภาพงานระดับโลกหลายๆงานเลยนะคะ พวกหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเราอยากให้คนต่างชาติเนี่ยเขามาเที่ยวบ้านเราทั้งฝรั่งทั้งเอเชียทั้งหลายเนี่ยเขาอยากจะมาซึมซับวัฒนธรรมออนเซ็นแช่น้ำร้อนกับธรรมชาติของที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราควรจะยกเลิกความคิดแบบหัวโบราณคลายกฎระเบียบต่างๆลงได้แล้วแต่มันก็ไม่เป็นผลค่ะเพราะว่าสำหรับคนญี่ปุ่นแล้วซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุแล้วเนี่ยนะเขาก็ยังคงมีภาพจำของรอยสักที่เกี่ยวพันกับเรื่องร้ายแล้วก็ยากุซ่ามากอยู่ดี คือมันลบออกจากหัวไม่ได้ไงทำไมคนญี่ปุ่นถึงมองว่าศิลปะรอยสักและยากุซ่าเป็นสิ่งที่แยกออกจากกันไม่ได้คุยกันต่อในทอล์คกะจิ๊บคลิปหน้าคลิปนี้จบค่ะ